เปแอสเชแพแตกแล้ว 6 แข้ง ซึ่งรวมถึง 2 นักเตะที่เพิ่งย้ายมาสายตรงหาประธานสโมสรเหตุเหลืออดกับเอ็มบัปเป สกายอสบอตสื่อกีฬาชั้นนำเปิดเผยว่า 6 นักเตะปารีสแซงแชร์กแมง ได้มีการติดต่อหานาเซอร์อันเคไลฟีประธานสโมสรยักษ์ใหญ่ลีกเอิงฝรั่งเศสโดยตรงโดย 2 คนในจำนวนนั้น เป็นผู้เล่นที่เพิ่งย้ายมาใหม่ด้วย หลังจากไม่พอใจที่คีเลียนเอ็มบัปเปยอดดาวยิงตัวเก่ง ให้สัมภาษณ์ถึงสโมสรแบบไม่ไว้หน้า อย่างไรก็ตามแหล่งข่าว ไม่ได้เปิดเผยชื่อ 6 นักเตะเปแอสเชที่แสดงความไม่พอใจเอ็มบัปเปจนถึงขั้นต้องต่อสายตรงถึงประธานสโมสร แต่ผู้เล่นที่เพิ่งย้ายมาในช่วงซัมเมอร์นี้มีอยู่ 4 รายคือ มิลานโซคริเนีย มาโกอาเซนซิโอ มานูเอล อูกาเต และอีคังอิน ซึ่งรายงานระบุว่า 2 คนในจำนวนนี้ มีท่าทีไม่เห็นด้วยกับยอดดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสที่จวกสโมสรออกสื่อ ทั้งนี้คีเลียน เอ็มบัปเปได้ให้สัมภาษณ์ถึงความแตกแยกภายในทีมเปแอสเชผ่านทางนิตยสารฟรองฟุตบอล เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน และบทสัมภาษณ์ดังกล่าว ก็เพิ่งถูกนำมาเผยแพร่เมื่อเร็วๆนี้ โดยมีใจความสำคัญดังนี้ถามว่า หลายคนด้อยค่าผลงานของผมหรือเปล่า ก็อาจจะใช่แต่ในขณะเดียวกัน ผมก็ไม่โทษพวกเขาที่ฝรั่งเศส พวกเขาเห็นผมเติบโตขึ้น พวกเขาเห็นผมตลอดเวลาที่เปแอสเชทุกสุดสัปดาห์ หรือในช่วงประกาศรายชื่อทีมชาติฝรั่งเศส และผมก็ทำประตูได้มากมายมาหลายปีแล้วดังนั้นสำหรับคนทั่วไปมัน จึงกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ผมไม่เคยบ่นว่าผลงานที่ผมทำมาเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย ผมยังเด็กและผมมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชมเมื่อไม่นานมานี้ ก่อนที่จะกลายมาเป็นคนที่ลงสนามเอง และตัวผมเองผมนึกไม่ออกว่าลิโอเนล เมสซี่กำลังทำอะไรคริสเตียโน่ โรนัลโด้กำลังทำอะไร นักเตะที่ยอดเยี่ยมกำลังทำอะไรอยู่เราอยู่ในสังคมบริโภคนิยมที่กำหนดว่ามันดีแล้ว แต่มันต้องดีต่อไปเรื่อยๆอีก และความจริงที่ว่าผมอยู่บ้านที่ติดกับกรุงปารีสผมคิดว่าการเล่นที่ปารีสแซงแชร์กแมงไม่ได้ช่วยอะไรมาก เพราะมันเป็นทีมที่แตกแยก เป็นสโมสรที่แตกแยกแน่นอนว่ามันทำให้เกิดการซุบซิบนินทาแต่ก็ไม่ทำให้ผมรำคาญเพราะผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรและทำอย่างไร